กราบนมัสการค่ะปู่
ก่อนเด้อเอามาติดตามในแนวทาง
การครับ
เลขบน ของอาจารย์เนาะก็เป็นเลขสูตรกำลังวัน เป็นเลขกำลังวันที่ซื้อเลยพี่น้องกำลังวันนี่มีแต่อาจารย์บ่ท่านได้เกิด อาจารย์ไม่ได้คิดค้นขึ้นมาเองนะกำลังวันจันทร์ถึงวันเสาร์อาทิตย์เนาะศุกร์เสาร์อาทิตย์
ค่ะ
แต่ว่าอาจารย์นำมาเรียบเรียงแล้วคิดค้นหาสูตรเลขเด่นเลขรองมาให้ อันนี้คือสูตรดับแคปเอาก่อน งวดที่แล้วนี่ ดับขาดเลยบนล่าง
ค่ะ
ไปกับ งวดนี้ก็ตรงตัวนะ มี3สูตร สูตรแรกสูตรเนี้ย สูตรแรกเขียนมาให้แล้วเนี่ยกลับกัน
อืม
ตรงตัวบนล่าง
ห้องสูตรหยังค่ะอาจารย์นั่นเป็น
สูตรดับ
โอ้สูตรดับ
สุดครับ
สูตรดับแล้วมีเลขเด่นให้นะ อยู่ในกรอบสี่เหลี่ยมนี้เลขเด่นแต่ ไม่การันตีหรือว่า ไม่บอกว่าบนหรือล่าง คือสามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่าง เพราะมันเป็นสูตรดับซื่อๆ
อ๋อครับผม
แต่ เลขเด่นซียูตัวนี้ FC เลขเด่นซียูจังสี่ ขีดสีแดงนี่คือเลขเด่นเนี่ยเลขเด่นซียูจังสี่ ขีดสีแดงแบบนี้จะเป็นเลขเด่น แต่สีน้ำเงินเนี่ย ที่เป็นแถวแถวนี่ นับลงไปเลยนี่ ตรงตัวไปกลับ ตรงตัวไปกลับ ดับบนล่าง งวดที่แล้วขาดสนิท <laughs> งวดที่แล้วนี่ดับเบิดนี่คือแคปเอาเด้อ แคปเอาเลขดับ เอามาที่นี้ได้เลขดับกันแล้วก็มาเบิ่งเลขเด่น เลขเด่นที่นี้3ตัวโต๊ดเนาะ3ตัวโต๊ดของอาจารย์นี่บ่ต้องล่อซ่อง500,000บ่ต้องล่อเลขประมูลแล้วก็บ่ต้องล่อซ่อง60,000เนาะซ่อง 60,000กับเขาซ่องประมูลกับเขา
ค่ะ ค่ะ
แต่3ตัวโต๊ดของอาจารย์นี่มีอยู่แล้วเพราะอยู่ในเลขกำลังวันอ่ะ3ตัวโต๊ดที่ทุกคนรอคอยเนาะงวดที่แล้วก็เห็นกันอยู่เนาะ
ครับผม
งวดที่แล้วกันนี่เนาะอันเดียวกันอัน
ค่ะ
ครับ
เดียวกัน FC
อืม
ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงแต่ ออกงวดถัดมา
ครับ
ค่ะ
โอ้
งวดที่แล้วออกเนี่ยอาจารย์ก็ให้เน้นตรงโต
อืม อืม
ที่ขีดเส้นสีแดงจะเป็นเต็งโต๊ดที่ไม่ขีดคือโต๊ดอย่างเดียว
ครับ
อืม
คือ3ตัวโต๊ดนะเขียนไว้ชัดเจนเนาะ
ครับ
ค่ะ
นี่ก็ชัดเจนคือกัน
อืม
3ตัวโต๊ด ที่ชุดเต็งโต๊ดก็คือนี่ กับขีดเส้นสีแดงเนาะ
อืม ค่ะ
สีแดงนี่คือเต็งโต๊ดตรงโตได้เต็งโต๊ดแต่ชุดเด่นอาจารย์ยกมาแล้วชุดงบน้อย
อืมข้างล่างนี่นะอาจารย์เนาะ
บน
อืม
ครับ
3ชุด งบน้อยอ่ะชุดโต๊ดงวดนี้ สำหรับผู้เสียไปวิ่นเอง คือจับหลักสิบหลักหน่วยเองคือมี2มี1มี2มี5มี7มี9เนาะ
ค่ะ
เนี่ยก็อยู่ในนี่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 เนี่ยไม่ได้ไปใส่อยู่ในนี้นี่ นี่เด้อเอา1 2 5 7 9เนาะอยู่ในกำลังวันของวันเสาร์เนาะ
ค่ะ
ครับผมแม่น
ทุกคนแต่ว่าคันไผสิบมีหลักสิบหลักหน่วยหลักร้อยของเจ้าของเอาในชุดนี้ไปจัดเอา
ค่ะ
ครับผม
แต่ที่อาจารย์ขีดเส้นสีแดงนี่คือเต็งโต๊ด
อ๋อเป็นตัว
แต่ว่าชุดข้างล่างนี่คือตัวต
ตัวตรง
อืม
รงสำหรับงบหน่อย
อ๋อ
ค่ะ
เนาะ
ครับผม
งบหน่อย
โอ้ก็
งบมา
แต่
สิจ้องสุดล่างพี่ละอาจารย์เอ้ย งบหน่อย
725 925
กะบ่แน่เด้จังหวัดที่แล้วชุดล่างที่อาจารย์แยกออกไปบ่เขาเด้
ค่ะ โอ้ยโอ้ย
อาจารย์แยกออกไปมี037กับ047เด้
บ่
ครับ
แต่ว่ามาเข้าชุดโต๊ดพี่เด้ชุดขีดไว้พี่เด้
บ่ บ่ค่ะ
บ่แน่นอนเนาะพระอาจารย์เนาะ
ก็คือ
เออ
ครับ
อยู่ที่เฮาจับเหล็กเด่นได้อะนะจับเหล็กเด่นอันนี้คือในสูตรของอาจารย์ที่ซื้อ3ชุดตรงนี่
เออ
ค่ะ
ครับผม
ถ้าว่าอันนี้ในชุดโต๊ดก็ดึงออกไปจังนี้ละ
อาจสิเข้าตัวขีดก็ได้นะครับเนาะ
แม่นเขาโตขีดพี่หรือว่าสังกะโตจังซี่
อ๋อ
อืม
ก็เป็นแนวทาง
ครับผม
ให้ทุกคนได้มีความหวังสำหรับผู้ ที่ชื่นชอบเนาะ
ค่ะ
ครับผม
ก็คือแนวทางชุดโต๊ดแคปเอาแล้วบ่แคปเอาแล้วกลับไปเรื่อยๆอีกไปเบิ่ง2ตัวเด่นอาจารย์งวดนี้
259 2
ค่ะ
เอาสิบ่ได้พลาด2ตัวงวดนี้มี
ตัว
สำหรับ นักออกกำลังกายสายวอล่อเนาะ
ครับ
ครับผม
วอล่อนี่คือวิ่งลูด
ครับ
อันนี้ไม่ใช่บอลอนะอันนี้ บออย่างเดียวคือบ
อ๋อ
นอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่าง
ครับ
ค่ะ
เนี่ยตามสูตรเลยพี่น้อง ตามสูตรอันนี้สูตรร่วมมาแล้ว
ค่ะ
สูตรร่วมได้ถึงได้4โต
อืม
ปกติแล้วสิมีแค่2ชุดเนาะ
ครับผม
2ชุดแต่ว่าถือว่าบ่เยอะ สูตรร่วมก็คือจังซี่970 618 10นี่เลขที่ออกไปแล้วเนาะ
ครับผม
เอามาฟังสูตรดีๆเด้อ FC จำสูตรของอาจารย์เอาไว้เผื่อวันข้างหน้าท่านจะ มั่งมีโชคลาภมั่งมีเงินทองแล้วนำแจกจ่ายให้กับคนรอบข้างคนที่ชอบได้เนาะแม่นบ่
ครับครับ
ค่ะ
ยิ่งเผื่อแผ่เรายิ่งได้ยิ่งให้ยิ่งรวยเนาะก็เป็น
ค่ะ ค่ะอาจารย์
ครับ
บ่ได้หวงสูตรบ่ได้หยังแบ่งปันกันไปอ่ะ
ค่ะ
อ่ะพระอาจารย์
เบิ่งเลยตามสูตร อ่ะตามสูตรนี่คือเอาหลักร้อย หลักแสนของอาจารย์นี่ไม่ต้องบวกอะไรนะ
ค่ะ
ที่ขีดตรงนี่ไม่ได้บวกอะไรนับไปเลย นับไป
ค่ะ
901เผอิญว่าในกำลังวันศูนย์บ่มีแม่นบ่
ครับผม
ศูนย์บ่มีมีแต่เลขหนึ่งเนาะ
ค่ะ
แม่นครับ
อันนี้หลักสิบโดยตรง
อ๋อ
อันนี้
อืม
หลักสิบโดยตรง
ครับผม
เฉพาะแต่ไปสิบไปหน่วยได้แต่ก็คือ10อย่างเดียวที่อาจารย์เน้นเนาะ
ค่ะ
ครับผม
แล้วมา นับมาสูตรที่2 6บวก5 6บวก5ได้11เหมือนกัน
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
นับไป1 2 3อัน2ชุดนี้ต้องนับไป3ตัวนะ
ครับผม
แต่อันนี้นับ3ตัวเหมือนกันแต่มาดูใส่เลขกำลังมันว่ามีไหม
อ๋อ
901ขีด0ไม่มี1 2 3นี่6บวก5ได้11นับไป1
ครับผม
2 3 3บ่มีขีด
อ๋อ
8บวก5คงที่ได้3 4 5 3 4 5 3ไม่มี4 4เดี๋ยว4นี่คือสีดับ บังกัน8บวก8เป็น16ดับ6ในตัว1บวก1เป็น2ดับ2ในตัว0บวก0ดับ0ในตัว 8 4 4 4นี้คงมีตัวดับแหละไม่งั้นอาจารย์ก็ไม่ได้ขีดดับ แต่4อยู่ในนี้มี
ครับผม
4ในนี้มี ต้องมีตัวดับ12คูณ8คือมายากความเนาะ
ครับ
จ้า
เอาง่ายๆคือเลขมายากก็แล้วกันเพราะ
แมนครับปูแมน
ค่ะ
อาจารย์คิดถึงสูตรดับเลข4นี่ยังบ่พอ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวพอแล้วสิบอก
ค่ะแล้วเดี๋ยวตามอีกโค้งไม่อาจารย์ตามโค้งสุดท้ายอีก
เอา ก็ มันก็หลายสูตรเหลือเกิน
ค่ะ
เอากามาเลือกเด่นกันบัดที่นี่9นี่เขาก็จับใส่เลย9นี่9นี่ไอ้นี่บ่มานำกันเด้
ค่ะอืม
901นี่บ่มานำกัน
อืม
123ก็บ่มานำกัน
ครับ
ค่ะ
345ก็บ่มานำกันเพราะ
ครับ
อืม
ฉะนั้นแล้ว9 1บ่มานำกันเห็นบ่
ครับ
91นี่บ่มานำกันเขาก็ต้องเป็น92แม่นบ่
อืม
ครับ
ค่ะ
อืม
92แล้วก็95 แม่นบ่
ครับ
อืมอืม
เนี่ย
อืม
แล้ว1 1 1ก็ไม่มา1 2ก็ไม่มาด้วยกันอีก
ก็ไม่มาครับ
ก็ได้เป็น15เห็นบ่
ครับ
15
ครับ
15แล้ว เอ้ามันก็มีแค่นี้
อืม
ครับ17นะครับปู
7 7อยู่ในสูตรเอาสูตรนี้บ่ได้บวกดิ
ครับ
สูตรนี้7อาจารย์ดูกลับกันงงนี่เด้สูตรอีกสูตรหนึ่งแม่นี่โว้ยงง
<laughs> จะตั้งทั้งนะปู <laughs> อ๋อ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 ครับ
ข้างบนนี่ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะมันหายไปไหน เนี่ย
อ๋อ7อยู่ตรงนู้น
7 อยู่ตรงนี้
ครับผม
อืม
โอ้ยถึงบอกว่าเอ๊ะมันไปไหน97ยังหาไม่เจออยู่
สิบ่ดับอยู่หั่นบ่ปู่ซี่
ซี่ก็สิดับอยู่หั่นล่ะว่าอาจารย์
ซี่กับซี่อยู่แถวนี้แหละยังหาบ่พอ
<laughs>
เอาเป็นว่านี่เอาจับคู่9 92นี่ได้อยู่
ครับ ครับ
อืม
92แต่ไปลงล่างอาจารย์แล้วเนาะ
อยู่นี่แล้วครับผม
จ้ะ
ไปลงล่างอาจารย์แล้ว
ครับ
มันก็มีสิทธิ์ขึ้นบนได้แต่ไปล่าง2ก็คือหลัก10นี่เห็นบ่
ค่ะ
2นี่หลัก10ไปล่าง
อืม
ก็เลยกลายเป็น95เนาะตัวแรกเลย95และ97อยู่นี่
ครับ
ค่ะ
ครับ
ตัวนี้1 1บวก5นี่ได้6เนาะ
ค่ะ
แล้วก็นับไปแต้ม1 7แล้ว12 12คูณ8ได้96ดับ6ในตัวและ8บวก8ได้6ดับ6ในตัว อ๋อที่2ไม่มีเพราะ1 1บวก1ได้2 ดับ2
ครับ
1บวก1นี่เนี่ย1บวก1ได้2ดับ2อัตโนมัติข้างบน
ครับ
อืม
8บวก8ได้6ดับ6อัตโนมัติ
ครับ
หรือว่าสูตรคูณก็12 8 9 16ก็ดับ6 เหลือแต่9งวดที่แล้ว12
ครับ อืม
7 8 14ออก18แม่นบ่
ครับ
4ดับ งวดนี้12 8 9 16 6ดับเหลือ9เนี่ยชนพอดีเลย
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเนี่ยวิ่ง9เนาะวิ่งลอย9คิดไปคิดมาคิดพอแล้วเดี๋ยว4ดับย้อนหยัง
<laughs> ครับ
ย้อน18นี่แหละติปู
สองกันสองตัวนี้ก็หายก็เลยคิดออกแล้ว
อ๋อ
1 บวก 1เป็น2ดับ แล้วทีนี้ก็มาได้95แล้วก็97 เนี่ยเป็นที่มาของ95
อื ม
97ทีนี้เหลือ1ตัวเดียวเนาะหลัก10เป็นมา
ครับ
ครับผม
1ตัวเดียวก็15แล้วก็17นี่เด้โว้
เออ
ย
ลงโตแล้ว
ลงตัวลงตัวพระอาจารย์ลงตัวแล้ว
อ่ะก็ FC ไม่ต้องสับสนนะเพราะอาจารย์ดูข้างบนมันเลยงงเนาะ
ครับ
ค่ะ
อยู่ตรงนี้มัน
ครับผม
เบิ่งกลับอาจารย์เบิ่งทางกลับมันก็เลยงง
อยู่ตรงนี้ สูตรนี้ให้ FC จำเอาไว้นะเรียบเรียงเอาไว้ที่อาจารย์จะปล่อยสูตรออกไปเรื่อยๆแล้วก็เพราะว่าเขาเอาไปนี้อันนั้นดิ
ค่ะ
อืม
แล้วจะอั้นอยู่ 3-4 งวดในสูตรนี้จนเขาลืมแล้วเราค่อยแล้ว
ค่ะ
FC เอาไปเฮ็ดเองแต่อาจารย์จะลงสูตรใหม่เรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะอืม
จะทำสูตรเดินดีให้
ค่ะ
แต่สูตรนี้เราเก็บไว้ใช้ของเรา
ค่ะอาจารย์
ครับผม
ค่ะ
ตามนั่นเด้อเพราะว่าเจ้ามือเพิ่นกระเบิงคือกันมันก็สิเตรียมอั้นเนาะ
ค่ะอาจารย์ ค่ะ ค่ะอาจารย์คะ
อ่ะ
ขอบคุณแนวทางนะอาจารย์เนาะค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ก็ขอให้รวยๆ
ครับผมขอบคุณ
สาธุ
นะให้
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
สมหวัง
ค่ะ
ค่ะค่ะสาธุค่ะ ค่ะพี่น้องปองปายค่ะ
ค่ะพี่น้องก็แคปหน้าจอไว้เด้อค่ะนี่ก็เป็นแนวทางของปู่45หรืออาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะค่ะชุด3ตัวหรือ3ตัวโต๊ดเนาะค่ะพี่น้องก็ งวดที่แล้วก็แตกเนาะค่ะ3ตัวเนาะค่ะพี่น้องก็อย่าพลาดเด้อค่ะพี่น้องก็หาจับเสี่ยงลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะปู่ก็ให้เป็นแนวทางแอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะ หวยมันก็มีเขามีหลุดเนาะค่ะก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์เบิ่งดีๆพิจารณาเบิ่งดีๆเนาะค่ะพี่น้องค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปเด็ดๆจากทางช่องคองพารวยและเบนเทนพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำๆรวยๆเนาะค่ะก็สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอ